เบิ่งดิล่ะ
อุ้ย พี่น้องเบิ้งเบิ้งเบิ้ง มันส่วนนำกัน ขวด นี่โอ้ยพี่น่ะ
อืมนี่นี่นี่เบิ่งไข่นี่
จิตกูดจิตกีดแมนเมดนี่
โอ้โหนี่นี่นี่มีไข่ซ่อน
เออนี่อันหนึ่ง เอา บดใส่ถุงพี่น้องนี่อันหนึ่ง
อุ้ยนี่ก็แม่น
เนี่ย เบิ้งสิขวด แมนอีหลี โอ้ยฝ่าวดินี่ นี่อันหนึ่ง เห็นบ่ คุ้มนี่มีจักอันพี่มันแตกเป็นผืดมาพี่พี่น้องเอ้ย อ่อนซ่อนน้ำบ่เดี๋ยวพูดอะ ใส่เมื่อหรอบ่เที่ยอีกกันน่ะ
นี่
ใส่เออ พี่น้องมือนี่มาจอบเบิ้งหมองเก่า
มองไม่ดิ
หมองเก่าเฮาอยู่หัน มือว่านนั่นฝ้าวตัวเอาซ้ำนั่น มือนี่สิมาจอบเบิ้งเพราะว่าเคลียร์บ่ทันได้หมด ไปเบิ้งนี่จ้า เนี่ย เอา นี่อีกแมนบ่นี่ นี่ก็แมนนั่น
อืม มันเป็นคือลิงคือ
นี่
นี่ดิ
แพนมีถุงบ่
อืม
ถุงนี่เอาถุงอันนี้
ฮะ เราไปที่ยายก่อน
หาไปกันหน่อยพี่น้อง วินี่อุ้ย อันน้อยๆมันนี่
มันเป็นคุณลุงกิลิมอยู่เนาะ
เอะ
นี่
เนี่ย ใส่
เอาแมงโหลดหน่อยๆ
อืมอันน้อยๆอื่นก็เอา อุ้ยใส่ปากกากัน
โอ้ย หักหัก เอามือขูดเหรอ
นี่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 พูดอ่ะ
นี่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 เห็นไหม
เต็มเนื้อ
น้อยๆก็เอา
น้อยๆก็เอาหลุดเดียว
ได้เคี้ยวมาแล้ว
มันได้เคลียร์แล้วไหม มีหนีมากกับน้องเด้อพี่น้อง มันมานำ แม่ม่านต่อ แม่ม่านมานำแม่ม่านอยากเห็ด อุ้ย เฮาจ้องไว้ให้มันใหญ่แพ้ถ้าไปหมองไหม
โอ้ใคร
เอานี่
ปิดไว้มันจะอยู่อ่ะ
เฮาเฮา เฮาจะฝากเอามันเถอะ เฮาต้องไปหมองไหมก่อน นี่อันนี้บ่แมนบ่คือสิโพนใหญ่แท้
เอาแบบสีแนมเห็น
เอาบ่แมน กูได้ข้านไปตะกี้บ่วะ นี่อุ้ยคือดีแท้ อย่าฝ้าวขวดหลายให้เอ้ยทายก่อนแน่
นี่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 
ใส่เออพี่น้องเบิ่งห้อยแตกมันพูดอะ
นี่ นี่นะนี่
โอ้คือหมานแท้วะ
นี่
อีกมีอีกไข่หนึงนั่น
โอ้ยเฮียเฮีย
เนี่ย นั่นอีหลี
อืม
บ่ต้องใส่เสียมใส่หยังดอกพี่น้องเอามือขวดเนี่ยเอาใส่
นี่ไข่หนึ่ง
เอานั่นอันนึงเออ
นี่
นี่นี่เพชร เนี่ย นี่เด้อพี่น้องเด้อนั่น เอา นี่ เอาเฮาเราเอาขึ้นไว้โผดหอดบ่เห็น เนี่ย พูดอะ เอาถุงเนี่ยนะ บ่กลับมาเอาให้ดิ
อืม
ใส่
นี่
เออ
นี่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 
ใส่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 
นี่
แม่นสมอ
นี่แม่น
จักอันจักไข่ เคี่ยเบิ่งไกลๆนะเออขวด นี่อันนี้หน่อย
โอ้เบิ่งเบิ่งไข่มันติล่ะ
อืม
น้อยๆนึงเสียดาย
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาถุงมา
เออ นี่พี่น้องนี่จังสีดินจุบกูบจิบจีบนี่ก็แม่นดินนั่น อุ้ยออกหลายหลายก็มือว่านเด้อ
นี่ข้างหลังนี่ก็มี
แน่ใส่ มันเหยียบหรอบ่
นี่ดอกนึง
บ่ว่ามันเถา
เอ๊ะเท่าแล้ว นี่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 
ใส่ เอ้า นี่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  เนี่ย นี่
นี่หน่วยหนึ่ง
นี่พี่น้อง เออ แก้วกาแฟก็เอาออกละดินั่นน่ะเอามาใส่เห็ด
นี่หน่วยหนึ่ง
แพทนี่แม่นหยัง
เอาแล้วจ้ะนี่
เอามือขวดเอา
ไม่เอามาบ่ได้ใช้ประโยชน์
นี่ปากกา มันหันเขาก็อยู่นี่ตัวละ แสดงว่าเขาเหยียบนี่นี่แพทโอ้ยนี่ไงพี่น้อง ขวดไปขวดมาก็ได้เด้อ หน่อยเอาไว้ซะ แต่ว่ามันได้ขึ้นมาแล้วมันบ่ยังดิเอาเอาไปหมดโหลด นี่
อืม
เอา นั่น
ไข่น้อยๆ
นี่หน่อยๆ
พอพอได้ค่าเขียว
เอาไปโหลดมันได้ขึ้นมาแล้วไหม มือมือเฮาก็สีดำ พี่น้องมึงหันเฮาหอดใส่ละฮะ เอานี่อันเก่าอันอันนี้ โอ้อันนี้มันเถา เฮาสิไปเริ่มต้นใส่ นี่แม่นอยู่บ่ โอ้ยฮ้อน
พ่อแม่น่ะเจ้าขึ้นเมื่อแล้วเนาะมันฮ้อน
อืม ฮ้อนแล้วเนาะ
มันก็บ่อยู่ห่มให้เฮาแน่เนาะ มันเห็นชัดมากเลยเนาะ
เห็นอยู่ค่ะมันแตกใส่ อ๋อ
อืมเห็นบ่สองไข่เลย
อืม นี่โอ้ย เคลียร์ไปใส่กับพ่อพี่น้องหั่นนี่ พูดอะ เอามือป้ายไปถือกับพ่อ <laughs> อืม นี่ นี่ก็แม่นนี่ก็แม่น นี่ก็แม่นที่พี่น้องนี่นี่ก็แม่นนี่นี่
โอ้ยหอม นี่ก็แม่นนี่
พุ่น
หอมเลย
หอมหยัง
<laughs> หอมเห็ด
เบิ่งซองเบิ่งในหั่น
ไข่มันเอาเอาเสียดาย
จั่งใดมันก็ได้ขึ้นมาแล้ว เพชรแพทนี่ก็แม่น
นี่นี่
เอา
แบบนี้
เนี่ย เอาบ่แม่นเฮ้ โอ้ยมือขวดแม่ <laughs> ดำหมด
นั่นดีนั่นดี
นี่
เป็นป่วยเป็นป่วย
นี่ เออนี่
นี่หน่วยนึง
พี่
นี่เห็นบ่
ว้าพี่น้องคือเป็นตะมวนแท้พูดอะเคลียร์ไปใส่ก็มีเอ้า
คุณน่ะ ไม่เห็นงานหรือไม่อย่างนี้วะเฮา
เฮ็ดงานก็เก็บเห็ดนำ
มันเก่งกว่าสีดำได้บัดนี้ <laughs> คุกเข่าใส่แล้วเด้อเดี๋ยวนี้
นี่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 พูดอะ นี่ดิ โอ้ เอาแม่นมันปุ่มนี่ เอา ฮ้อน
บ่ขึ้นวัน
เมื่อยพี่น้องฮ้อนโอ้ยบ่ายสองเนาะ บ่ายสองสิเคิงมาหาเห็ดวัน ผู้ใดสิบ่เมื่อย
นี่
ไป
อืม แม่นบ่แม่น
นี่ คืองามแท้วะ ดอกมันขาวเนาะ โอ้ยแทบเอื่อยเมื่อยนี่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  พี่น้องเอ้ยเคลียร์ไปใส่กับพ่อ บัดมันสิพ่อ
อืม
บ่ นี่ เอาใส่ละ นี่ได้ปากกาคันเจ็บมือ ใส่บ่ได้แล้ว นี่ต้นมือเท่านี้เนาะ ขวดว่าสัน ข้ามเอาซะ ฮ้อน แสดงว่ามันต้องอยู่ทางผุนทางเฮาไปผุนแพทย์ทางนี้มัน บ่มีแล้ว นั่นหมองเริ่มต้นอยู่หั่น
ว่านี่ไปแถวนี้บ่
แม่น อยู่หั่นบ่มีแล้วต้องมาพี่เพราะว่าเฮาเริ่มต้นอยู่พี่มันก็มีอยู่แหม
อืม
นี่โอ้ยคุ้มนี่มีสาม สามหรือสี่ นี่
นี่
โอ้เอา นี่อันหนึ่ง
อืม
พี่น้องนี่อันหนึ่ง เนี่ย เบิ้งสิขวดแมนอีหลี โอ้ยฝ่าวดินี่ นี่อันหนึ่ง เห็นบ่ คุ้มนี่มีจักอันที่มันแตกเป็นผืนมาพี่พี่น้องเอ้ย อ่อนซ่อนนำบ่เดี๋ยวพูดอะ ใส่เมดแล้วบ่เคี่ยอีกกันน่ะ
อืม
ใส่เออ มุนนี่มีบ่นี่ อุ้ยมุนเหมิดเลยอุ้ย มันหนาเลย เอา หมดแล้วบ่เคลียร์ไปก่อน แต่ขวยสิไปเดือนซะบ่ นี่แม่นบ่พี่น้อง นี่แม่นบ่นี่ โอ้ยนี่พี่น้องเคลียร์ไปเคลียร์มา เดี๋ยวยุกไก่เอาหรือหายเนาะ ไก่มูนี่ ห่อน คุณ ห่อนไร มึงเหือออกอยู่แขนพุ่นอ่ะ โอ้ย พี่น้องสิผ้าเบิ้งเห็ดอยู่ในถุงอันใดเด้อ นี่เวลาบ่จักนาทีเนาะแพตตีเนาะ ถึงครึ่งชั่วโมงบ่พุ่นน่ะได้ป่นเหรอ
แกงพร้อมเลยแกงสดน้ำ
หาต่อเฮาหาต่อ นี่ยามหาก็เคลียร์ไปจังซี่ล่ะ เอ้ยนั่งเศร้าห่มก็ เอ้ยเมื่อย พี่น้องนี่แตกแบบสิ กะแมน นี่ ปาดสามไข่ เคลียร์อีกก็นะ ใกล้ๆกันบ่มีบ่ หาไปเรื่อยๆนี่แมนอยู่บ่ บ่แมน เอ๊ะ โอ้ หญ้าบาด แตกบ่
เอา เอา แตกมันอยู่มีอุ้ยแตกเลี่ยงเลยมองคล้องเลย
นี่นี่ก็แมน
แม่น นี่ก็แม่น
เนี่ย
นี่นี่เบิ่งดิล่ะ
โอ้ย พี่น้องเบิ้งเบิ้งเบิ้ง มันซ่อนนำกัน ขวด นี่โอ้ยพี่น่ะ
อืมนี่นี่นี่เบิ่งไข่เนี่ย
จิตกูดจิตกีดแมนหมดนี่
โอ้โหนี่นี่ยังมีไข่ซ่อน
เออนี่อันหนึ่ง เอา บ่ใส่ถุง
อุ้ยนี่ก็แม่น
<laughs> ถิ่มซะ
นี่ แตกมืออยู่มีปูน
พุ่นจกขึ้นมานี่อันหนึงบ่แม่นบ่บ่แม่น
นี่ไข่หนึ่ง
บ่นี่แม่นบ่
ขวดแมวเลย
นี่แพท นี่ พี่น้องนี่
หนึ่ง สอง
แตกมาทางพี่ตัวนี่พี่อุ้ยเต็มเลยพี่น้องเบิ้งเสียวอันนี้ให้เบิ้ง
หนึ่ง
เนี่ย หนึ่งสอง ไข่บักง่ายหนึ่ง
เออ
ขวดอีกก็นะ นี่อันหนึ่ง
เปิดเปิดเปิด
แผ่นดินแตกกับมือนี่แหละ พี่เต็มกอหญ้าหนึ่งเอาพูดอ่ะ สามไข่เลยดิพี่น้องคุณ ว่ามันหมูตากแดดเอาโลด เดี๋ยวดิ
เนี่ยต้องใส่ในตาของมันละ
เออ นี่แตกอีกบ่ นี่อหย่างอุ้ยนี่ก็แมน นี่พี่น้องนี่อันนี้ก็แมน เนี่ย ปาด ไม่อยากเว้าหลายแล้ว
เจ้าทิมหรือจังไดนี่กาแฟเจ้า
ทิมซะ <laughs> มันขวมแล้วไหม ข้าวน้ำเห็ด ไม่อยากเว้าหลายเลยพูดอ่ะ นี่เด้อจ้านี่แพท บ่แมน
อืมเห็นไหม
เนี่ยเนี่ย
กดใส่กระป๋อง ไข่น้อย
แมนอยู่บ่ ขวดไปทั่วทีบ
อืมขวบไปทั่วที
นี่นี่นี่พี่น้อง นี่กับแมน อิหยังก็
<laughs> เป็นลมเป็นแรงยายเป็นลมหยาดเป็นลม
เอ้าเสียงยายปุ่นสมบ่
ยายยายนี่ เห็นไหมว่าแมงมันมาเป็นลมเป็นแรง นี่เห็นไหมนี่นี่
บ่ กี่มเอามือดำหมด
นี่
แหงอันไปแหงเห็นแหงแตกเด้อ
ได้ละได้ละเมื่อกี้
พี่น้อง ได้ซ้ำนี่ ใช่ละ โอ้ย หมดเวลาแล้วชั่วโมงหนึ่งสิกลับขึ้นไปบ้านเฮ็ดงานบัดนี้ เข้าตา เดี๋ยวสิพามาเก็บไม้เนาะจ้า คลิปนี้บ๊ายบาย